กุ้งพลอย กนิษฐรินทร์กับโบ๊ท ยงยุทธตอบรับงานคู่พร้อมกัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นสงสัยในความสัมพันธ์กันอย่างมากซึ่งหลังจากที่หลายคนเฝ้าติดตามกันมาพักใหญ่สำหรับกรณีข่าวลือจับตามองของกุ้งพลอย กนิษฐรินทร์อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามกับพระเอกรุ่นน้องอย่างโบ๊ท ยงยุทธ ว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ใช่คนบันเทิงในข่าววงในอดีตภรรยาพระเอกดังซุ่มคบพระเอกหนุ่มรุ่นน้องหรือไม่ขณะที่ก่อนหน้านี้มีข้อมูลทั้งภาพนิ่งและคลิปวิดีโอออกมาเปิดขยี้ย้ำสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องล่าสุดแหล่งข่าววงในของทางคมชัดลึกบันเทิง ก็ออกมากระซิบแล้วว่าตอนนี้กุ้งพลอย กนิษฐรินทร์และพระเอกหนุ่มโบ๊ท ยงยุทธได้เตรียมออกงานคู่ด้วยกันครั้งแรกและพร้อมสัมภาษณ์สื่อมวลชนขณะที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เก็บตัวไม่ออกมาตอบโต้ข่าวลือใดแหล่งข่าวคนวงในของทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิง ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมหลังจากมีประเด็นให้จับตามองกรณีกุ้งพลอยและโบ๊ท ยงยุทธที่ล่าสุดนั้นทั้งคู่ได้ตอบตกลงออกงานพร้อมกันแล้วในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ในงานฉลองของสถาบันเทิงระดับไฮเอ็นย่านรัชดาและแว่วๆว่าถ้าสื่อมวลชนอยากสอบถามก็พร้อมตอบอย่างชัดเจน ขณะที่ยังมีการเมาอีกว่าเรื่องของการมาร่วมงานค่าเดินทางทั้งคู่ที่จะออกมาเปิดปากตอบประเด็นลือก็ไม่เบาเลยทีเดียวนะวันนี้ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้เรียกว่าจะได้ทราบกันแล้วสำหรับคนที่ติดตามประเด็นดัง กล่าวของกุ้งพลอยและโบ๊ทว่าสรุปแล้วที่จับตามองว่าเป็นคู่หวานตามอักษรย่อใช่ทั้งคู่หรือไม่อย่างไรต้องรอติดตามกันต่อไป